สวัสดีครับ ซี วี ทู Hand ครับ โอเค เอ่อ เปลี่ยนจากการที่แค่ โพสต์ รูปรองเท้า ไปเรื่อยๆ ก็เปลี่ยนกันมีการได้พูดคุยได้สื่อสารได้เห็นหน้าค่าตากันบ้างดีกว่านะครับ พวกเรา ซี วี ทู Hand ครับ ไม่ใช่พวกเราผม ซี วี ทู Hand ถ้าจริงๆแล้วผมอยากจะไลฟ์แต่ว่าคิดไปคิดมาเปลี่ยนมาเป็นคลิปดีกว่า จะได้เก็บไว้ดูกันได้ด้วยเผื่อใครเข้ามาใหม่จะได้ย้อนดูกันได้ง่ายๆเนาะ ทีเนี้ยถ้าจากครั้งที่แล้วแนะนำกันไปให้รู้จักแล้วว่าที่ไปที่มาของ ซี วี ทู Hand คือคืออะไร นะครับ แล้วก็ ถ้าใคร ดูโซเชียลดู Facebook บ่อยๆ ก็คงพอคุ้นหน้าคุ้นตาแหละ ก็ทวนกันให้อีกทีว่า ซี วี ทู Hand นะครับ กับ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ กับ Tank ทู กับ TouchDiving กับ Multipipe กับ เอ็ม ซี ทู คืออยู่ในเครือเดียวกันหมด คือคนคนเดียวผมนี่แหละ นะครับ ก็ไปตามดูกันในใน MultiCamp จะนานหน่อยนะครับ อ่ะ มาสื่อสารกันอย่างนี้ วันนี้มีมาชวนคุยดีกว่า วันนี้มาชวนคุย มาชวนคุยเรื่องของ ของแท้กับของก๊อป นะครับ เรียนอย่างนี้ จริงๆแล้วอะ ผมเองก็ไม่ได้มีความรู้เรื่อง Converse มากมายสักเท่าไหร่หรอก เอาเอาพูดตรงๆนะ เอากันตรงๆเลยนะ ผมก็อาศัยอ่านจากคนอื่นๆอะ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมไปเรื่อยๆอะ แล้วก็สะสมเป็นประสบการณ์ไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง มีคนที่รู้มากกว่าผมเยอะแยะมากมาย นะครับ รู้ลึกรู้จริงอะไรเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้ไอสิ่งที่ผมจะบอกเนี่ยนะ ฟังให้จบก่อนนะ อย่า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 เพิ่งด่ากันนะ เอาเอาเอาแฟกต์มาคุยกันก่อน เอาความจริงมาคุยกันก่อน ผมบอกเลยในไอ้นี่ในความรู้สึกผมล้วนๆนะ ในความคิดถึงผมเองล้วนๆนะ ไม่มีใครกล้าฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคู่นี้แท้หรือคู่นี้ก๊อป ในความรู้สึกผมนะ ไม่มีใครกล้าฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะบอกได้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะบอกได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะ ก็ไม่มีใครรู้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ผมพูดอย่างนี้เลยนะ นี่ความคิดเห็นผมเองนะ อย่าเพิ่งโกรธกันนะ ฟังผมก่อน เพราะอะไร เพราะหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็น จุดสังเกตว่าของแท้ของก๊อปสำหรับ Converse หลายหลายจุดมันเป็นดุลพินิจ มันไม่มีอะไรมาเป็นการวัดค่าได้อย่างเป๊ะๆตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าหัวต้องเรียวนะ แค่ไหนเรียกว่าเรียวแค่ไหนเรียกว่าบวม คิ้วต้องหนานะเส้นต้องหนาแค่ไหนเรียกว่าหนาแค่ไหนเรียกว่าบาง อะไรอย่างเงี้ย แต่คนที่ให้คอมเมนต์เหล่านั้นน่ะ เขามีความรู้ความชำนาญมีประสบการณ์มากพอที่เราจะเชื่อเขาได้ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่ถ้าให้ถามเขานะเขาก็ไม่กล้าฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคนที่จะรู้จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแค่คนเดียว คือคนที่ทำ Converse จริงๆบริษัท Converse จริงๆมันแตกต่างกันนะสมมุติว่าคุณบอกว่า มีสินค้าชิ้นหนึ่งของแท้ต้องยาวสิบเซนติเมตรสมมุตินะสมมุตินะฟังดีนะสมมุตินะของแท้ต้องยาวสิบเซนติเมตรคุณเอาไม้บรรทัดวัดเลย แล้วได้สิบเซนติเมตรจริงอ่าโอเคเชื่อถือได้มันมีอะไรที่วัดได้เป็นเป็นเป็นอะไรที่จับต้องได้เท่านั้นเอง แต่ผมผมก็แค่บอกว่าไอ้คนที่ที่ที่ผู้มีประสบการณ์หลายท่านน่ะ ผมเชื่อเขานะแต่ผมก็เชื่อว่าเขาก็ไม่กล้าฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอยต์สำคัญในวันนี้ที่ผมอยากมาชวนคุยอ่ะ ผมไม่ได้อยากชวนคุยว่าจะต้องไปฟังใครจะต้องไปเชื่อใคร หรือไม่เชื่อใคร แต่ผมมีแนวทางการพิจารณาของแท้ของก๊อปอีกหนึ่งอย่าง ที่ผมใช้มาตลอดตั้งแต่ในยุคที่เป็นร้าน MultiCamp สองศูนย์ศูนย์เดี๋ยวปัจจุบันนี้ยังอยู่นะร้าน MultiCamp สองศูนย์ศูนย์พูดไปพูดมาเดี๋ยวจะงงด้วยว่าร้านหายไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่ช่วยในการตัดสินใจ คือการพิจารณาจากร้านค้าครับ ร้านค้าจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยบอกคุณได้ว่าของที่คุณจะกำลังจะซื้อจากเขาเป็นของแท้หรือเป็นของก๊อปผมพูดจริงๆนะ ประสบการณ์ผมขายของมานาน ร้านค้าตัวร้านค้าตัวความน่าเชื่อถือของร้านค้ามันบอกคุณได้ ว่ามันจะเป็นของแท้หรือมันจะเป็นของก๊อป ร้านค้าที่เขาขายของแท้ เขาจะพยายามรักษาเครดิตเขาอยู่ตลอด ในการซื้อขายของแท้อยู่ตลอด เพราะเขาไม่เอาชื่อเสียงที่เขาสั่งสมมาตั้งนาน มาพังกับการหลอกลูกค้าเอาของก๊อปไปหลอกขายเพียงแค่คู่เดียวหรอก มันไม่คุ้มกัน มันไม่คุ้มกัน ทีนี้ก็ต้องมาดูร้านค้า ว่าร้านค้าที่คุณจะซื้อด้วยเนี่ย มันน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนมันจริงใจมากน้อยแค่ไหน เบื้องต้นสุดอาจจะไปดูโปรไฟล์อาจจะไปดูรีวิว อาจจะไปดูคอมเมนต์ต่างๆร้านค้าที่น่าเชื่อถือ ไม่ได้หมายความว่าเป็นร้านที่ขายเยอะนะให้พวกคุณเข้าใจกันใหม่นะ ร้านค้าที่น่าเชื่อถือไม่ได้หมายความว่าเป็นร้านค้าที่ขายกันเยอะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าร้านค้าที่ขายเยอะๆจะไม่น่าเชื่อถือ ไอ้นี่แหละเป็นดุลพินิจของคุณเองที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะเชื่อถือร้านไหนไม่เชื่อถือร้านไหน พอยต์สำคัญของการซื้อขายของมือสอง ของแท้ของก๊อป ในมุมมองผมนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับของแท้หรือมันไม่ได้เกี่ยวกับของก๊อป มันขึ้นอยู่กับความจริงใจ ถ้าวันนี้ คุณไปถามร้าน โดยเฉพาะของมือสองนะผมย้ำเฉพาะของมือสองก่อนแล้วกันนะเพราะจริงๆของมือหนึ่งมันจะมีวิธีการดูวิธีการตรวจสอบอีกแบบหนึ่งแล้วไว้ไว้ไว้ผมค่อยทำคลิปแนะนำให้แล้วกันว่าถ้าเป็นของมือหนึ่งตรวจสอบเป็นยังไง ถ้าของมือสองนะ การซื้อของมือสองแล้วดูของแท้ของก๊อปอะ มันมีแค่สาม step เท่านั้นเองไม่ใช่มันผมจะเรียกผมจะอธิบายยังไง มันมีลักษณะการขายอยู่ สามลักษณะเท่านั้นเอง ถ้าคุณซื้อของแท้ หมายถึงของมือสองนะถ้าคุณซื้อของแท้ ในราคาของก๊อป ฟังดีนะถ้าคุณซื้อของแท้ในราคาของก๊อป คุณโชคดี ถ้าคุณซื้อของแท้ ในราคาของแท้ โอเคคุณเป็นบุคคลทั่วไป ต่อมาสิ่งที่ซวยที่สุดแต่ถ้าคุณซื้อของก๊อป แต่ไปโดนเป็นราคาของแท้ ไอเนี้ยน่าเจ็บใจ ไอเนี้ยคุณโดนหลอก ความหมายคืออะไร ความหมายคือ ไม่แปลก ซื้อของแท้ของก๊อปไม่แปลก ไม่แปลกเลยสำหรับวงการมือสอง แต่ขอให้คุณซื้อในราคาที่ถูกต้องเถอะ วันนี้คุณซื้อของแท้คุณจ่ายในราคาของแท้จบ วันนี้คุณซื้อของก๊อปแล้วคุณก็จ่ายในราคาของก๊อปถ้าคุณเต็มใจจ่ายแสดงว่าคุณคุณรับได้กับความมันเป็นของก๊อปก็จบเหมือนกัน วันนี้คุณซื้อของแท้มาแต่ได้ราคาสุดๆมาเลยเป็นราคาของก๊อปคุณแม่งโคตรโชคดี แต่วันนี้คุณซื้อของก๊อปมาแต่โดนราคาของแท้คุณโดนละ แค่นี้เองพอยต์แม่งมีแค่เนี้ยการซื้อของมือสองนะของแท้ของก๊อปนะพอยต์แม่งมีแค่นี้จริงๆพอยต์แม่งมีแค่นี้จริงๆทีนี้มันก็เลยมาย้อนมาที่ร้านว่าร้านอาจจะสื่อสารกับคุณจริงใจแค่ไหน ของแท้ก็บอกแท้ของก๊อปก็บอกก๊อปอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็ออกตัวเลยนะถ้าพลาดไปสมมุติว่าเขาดูพลาดจริงๆคนเรามันผิดพลาดกันได้เขา action ยังไงต่อ สมมติว่าขายไปบอกลูกค้าของแท้ แล้ว ดูพลาดไปเป็นของก๊อปพี่ผมขอโทษผมขอซื้อคืน จบ ง่ายๆแค่นี้เอง ฉะนั้น บางทีนะ ก่อนที่จะไปนั่งดูว่า detail ของ product มันอะอะไรแท้อะไรก๊อปอะดูความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่นในตัวร้านก่อนแล้วกัน ว่าร้านมันน่ามั่นใจมากน้อยแค่ไหนน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน อีกอย่างหนึ่ง ที่ผมเสริมไว้ให้ในคลิปนี้นะตอนแรกผมว่าผมจะตัดอีก อี พี หนึ่งเลยขี้เกียจช่วงนี้ขี้เกียจถ่าย มาถามงี้ เจอเยอะมากที่มาโพสต์ถามว่าพี่ครับผมซื้อคู่นี้มา รบกวนดูให้หน่อยแท้หรือก๊อป ผมมันจะขำในใจเสมอเลย แล้วผมก็มักจะถามกลับไปเสมอใครที่เคยโดนผมถามไปอย่างนี้อย่าหาว่าผมกวนตีนเลยนะ แต่ผมถามจริงๆ ผมถามเพราะผมอยากรู้จริงๆว่า แล้วรู้ไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมา รู้คุณซื้อมาแล้วอ่ะ คุณซื้อมาแล้วอ่ะ แล้วคุณรู้ไปมันจะได้อะไรขึ้นมาผมอยากรู้แค่นี้แหละ คุณจะทำยังไงกับมันไม่ใช่ได้อะไรขึ้นมาคุณจะทำยังไงกับมันสมมุติว่าคุณให้ผมดู ผมก็ไปหาข้อมูลเอาเท่าที่ผมรู้อาจจะถามเพื่อนบ้างถามคนนู้นคนนี้มาอีกบ้างก็แล้วแต่และผมบอกคุณว่าก๊อป คุณจะทำไงกับคู่นั้น ทิ้ง หรือใส่มันต่อ นั่นน่ะสิ แล้วแล้วคุณจะอยากรู้ไว้ทำไม มันเลยต้องบอกว่า มารู้ตอนที่คุณซื้อมาแล้วมันไม่มีประโยชน์ รู้ก่อนที่จะซื้อดิ รู้ก่อนที่จะซื้อ แล้วใส่ของแท้ของก๊อปนะ ผมบอกเลย ในมุมมองผมส่วนตัวนะไม่ไม่ต้องซีเรียสหรอก ไม่ต้องซีเรียส ไม่มีใครมาเหยียดคุณว่าโอ๊ยคุณใส่ Converse ของก๊อปยี่แล้วแม่งไม่เข้ามากินข้าวด้วยไม่เข้าไม่มี แม่งก็คุยกันได้นั่งกินเหล้ากันได้ด้วยกันทุกคนหรอก แต่ให้คุณรู้อยู่ในใจแล้วกันว่าวันนี้คุณซื้อของก๊อปให้คุณจ่ายตังค์ในราคาของก๊อปวันนี้คุณซื้อของแท้ให้คุณจ่ายตังค์ในราคาของแท้เท่านั้นพอ สบายใจ จบจบ ง่ายๆแค่นั้นพอฉะนั้นเพิ่มครับ เพิ่มหนึ่งมุมมองให้คุณในการพิจารณาของแท้ของก๊อปนอกเหนือจากความรู้ในตัว Product นะครับก็ความรู้ในตัว Product ผมเชื่อทุกๆคนลอง search หาดูเหอะเดี๋ยวนี้มีมีกูรูที่เชี่ยวชาญแล้วผมผมเองก็ไปศึกษาจากเขานะผมศึกษาจากที่เขาโพสต์เขาเลยผมก็ศึกษาตามเขาเหมือนกันแล้วก็พยายามมานั่งดูไปนั่งเปรียบเทียบเอาประสบการณ์ตัวเองมาเปรียบเทียบเรื่อยๆเหมือนกัน นะครับแต่ อีกหนึ่งมุมมองที่แชร์ไว้ว่า ก็ดูความน่าเชื่อถือของร้านครับ ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สำคัญเลย ก่อนที่จะขยับไปที่ ตัวผลิตภัณฑ์ และที่สำคัญ ร้านที่เราดูไม่ได้หมายความว่าร้านที่น่าเชื่อถือคือร้านที่ขายเยอะเสมอไป ร้านที่น่าเชื่อถือคือร้านที่ตรงไปตรงมากับลูกค้ามากกว่า ของแท้ก็บอกของแท้ขายในราคาของแท้ ของก๊อปก็บอกของก๊อปแล้วก็ขายในราคาของก๊อป แค่นี้เอง ลูกค้ารับได้ ลูกค้ารับไม่ได้ มีตำหนิอะไรแจ้งลูกค้าให้หมด ลูกค้ารับได้ ลูกค้ารับไม่ได้ เขาเป็นคนตัดสินใจ ฝากกันไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตาม ซี วี ทู Hand แล้วกันครับ ซี วี ทู Hand ในเพจนะครับ ซี วี ทู Hand ซี วี ทู Hand ก็ย่อมาจาก Converse Second Hand นะครับ ใน อินสตาแกรมนะครับ ยังพ่วงอยู่กับ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วตอนนี้เรามีอยู่ใน TikTok ด้วยนะครับ TikTok ก็เป็น ซี วี ทู Hand ก็ลองไป search ดูกันก็แล้วกันนะครับเอาในช่อง YouTube ในช่อง YouTube ขออนุญาตไปพ่วงไว้กับ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ใช้ Channel เดียวกับ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยละกัน นะครับ ร้านรองเท้า Converse มือสองครับ ซี วี ทู Hand รองเท้าที่อยากให้ทุกคนใส่แล้วมีแต่คนมองตีน สวัสดีครับ